Standing by.
ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆชาวมาสไรเดอร์ทุกคนกด Subscribe กดไลค์หรือคอมเมนต์ให้ผมเป็นกำลังใจในการทำผลงานดีๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ Firstguitartoysreview การ์ด combo ของ Rider GOTCHARD นะครับ ที่เราจะเอาการ์ดทั้งสองใบมากาเชนโคกันนะครับ หรือว่า <laughs> ไม่รู้เรียกถูกไหมนะ เพราะว่าก็ยังไม่ได้ดูหนังเขาเป็นชิ้นเป็นอันเลย ก็เห็นเขาว่าไม่ค่อยสนุก แต่ว่าตอนนี้เขาว่ามันกำลังเข้มข้นนะครับ มันกำลังเข้าเรื่องนะครับ จากพระเอกสดใสก็จะเริ่มเข้าสู่มุมมืด หรือว่ามุมที่แบบดูเข้มข้นขึ้นนะครับ ไม่ได้แบบเป็นออกเด็กกระโปง <laughs> ทีนี้ ไอ้การ์ดที่เสียบไว้ตอนนี้คือการ์ดที่ได้มา เดี๋ยวบอกก่อนว่าการ์ดทั้งหมดที่ผมจะเอามากาเชงโก้กันเนี่ยเขาเรียกว่ากาเชงโก้ก็ถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะ คือมันเป็นการ์ดที่ผมได้มาจากเข็มขัดชุดใหญ่ พร้อมที่ห้อยการ์ดเออที่เก็บการ์ดตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ได้มากับ เอ่อประแจของ วาวารัสนะครับ ก็คือวาวารัสเชอร์ แล้วก็ได้มาจาก ปืนก็ชาร์จกันนะครับ ก็มีแค่สามอย่างนี้เลยที่ผม สามารถเอามา mix รวมกันได้แล้วว่ามันจะออกมาเป็นเสียงไงนะครับ ที่ที่มันแบบเออทำแล้วเป็น combo กันนะครับ ก็อันนี้คือการ์ดที่หาคู่ไม่ได้นะครับ ผมก็จะให้ฟังก่อนว่าผมมีอะไรบ้าง แล้วมันจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าจับคู่ไม่ได้กับจับคู่ได้นะครับ เดี๋ยว เบื่อเบื่อปัญหานี้เนาะ นี่ทำให้เห็นปกติเขาจะชอบคัดออกกันในฉากนี้แต่ผมไม่เห็นเลย น่าเบื่อ เนี่ย ชอบมีปัญหาตรงเนี้ย ใส่ผิดเองว่าเมื่อกี้ ก็มีดีเพนไลเนอร์เดี๋ยวเอาใหม่ น่าเบื่อปัญหานี้มาก ต้องใส่ช้าๆนะครับ จะมันแบบดีเคทไม่ได้ ก็ Burning Nero มั้งเมื่อกี้ นะครับ ดูการที่มันไม่กาเชงโคกันมันก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ ทุกอันเลยมันจะดังตึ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 งนะครับ ถ้าไม้ตายก็เป็นแบบนี้ นะครับ ก็จะพูดอะไรฟรีบอลฟรีบอลอะไรของมันนะครับ แต่แสงสว่างดีมาก เดี๋ยวดูใบที่เหลือนะครับ เดี๋ยวซุกไว้นี่ดีกว่า ใบที่เหลือก็ มีการ์ดซ้ำด้วยนะ นี่น่าจะเป็นของ บาวรัส อันนี้ก็บาวรัสมันต้องมีเอาบาวรัสมากาเชนโก้กันคู่หนึ่งอะครับที่ผมจัดไว้รอ เห็นไหมครับก้อนเดิม ถ้าไม่ตายก็แบบเดิมตึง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 มันก็ฟรีบอลฟรีบอลอะไรของมัน เดี๋ยวดูอันต่อไปเลยนะครับ อ๋อ นะครับคู่สุดท้าย อันนี้ได้มาจาก อันนี้แน่เลยปืน บูลเลตเตอร์บอล ครับ อันนี้ก็คือในส่วนของที่ทำ combo ไม่ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูในส่วนที่ผมได้เรียง combo ไว้แล้วนะครับซ้ายขวาอยู่ในนี้ เอาไว้ไกลก่อนนี่นะครับอยู่ในนี้เลยแล้วกดปุ่มนี้ ปุ่มไหนวะ ถูกแล้วจะกดไม่ลงเมื่อกี้มันเลยดูแข็งๆนี่นะครับกดปุ่มนี้ ครับมันก็จะดีดออก ฟุบนะครับกลัวฟาดเข็มขัดก็ซ้ายขวานี่คือคู่มันนะครับผมได้ทำการจับคู่แล้วจริงๆเราต้องยกแบบนี้เนาะแต่ว่ามันอยู่หลังกล้องก็ต้องดูแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะรูดใบที่หนึ่งออกนะครับ เอาฝั่งนี้ก่อนหนึ่งใบการ์ดนี่ต่อให้เป็นกระดาษก็จริงแต่มันหนามากเลยนะครับ มีร่างหลักนะครับรู้จักกันดี Hopper วัน ก็มีท่าไม้ตายเดียวนะครับ ตัวค้างที่เก็บก่อน ต่อไปก็ใบนี้นะครับรูดออกมาแล้วเลยสเกบอลนะครับ ฮอปเปอร์บูชิโด เป็นเสียงชิ่งนะครับ แสงจริงคือสว่างมากนะครับ แต่ว่าบางทีกล้องมันอาจจะแบบไปหักเหมุมแสงนะครับ ถ้าใครซื้อมาเล่นก็จะรู้ว่ามันสว่างสะใจมากเลย ยังกลับเป็นตู้ปลา แต่เข็มขัดแอบหนักอยู่นิดนึง นะครับ คอมโบต่อไป ก็คือ อะไรไม่รู้ คาแมนทิส นี่ดนตรีสนุกดี นี่ก็เป็นของวาวาลเชอร์นะครับ เอามาจากเซตวาวาลเชอร์ ไพเรต ฟังใหม่นะครับ ช้าๆ ชัดๆ ต่อไปก็ เจ้านี่เมื่อกี้หลุดมาด้วยกัน ฮึบ ต็อกคิมะจินอะไรไม่รู้ สะกดยากแถมเขาเล่นสำนวนด้วยนะครับ ก็หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือ การ์ดทั้งหมดที่ได้จากการซื้อ เอ่อก็ชาร์จชุดใหญ่ แล้วก็มันมีการ์ดซ้ำด้วยนะ สเกบอลกับมังกับฮอปเปอร์ซ้ำแน่ๆ ผมได้ฮอปเปอร์ตั้งสามใบ สตรีมมันเดียวอย่างเงี้ยครับ ก็คือการซื้อ ก็ชาร์จชุดใหญ่ ชุดใหญ่ <laughs> ปืนก็ชาร์จกัน แล้วก็เอ่อประแจวาวรัสนะครับ ก็จะทำ combo ได้เท่านี้นะครับ แต่ผมไม่มั่นใจนะว่ามันสุ่มให้ไหมถ้าเกิดของเป็นของคนอื่นจะได้อะไรมั่ง เพราะว่าเบอร์หนึ่งเนโรมันต้องคู่กับกอริลลาแต่ผมไม่มีกอริลลาหาไม่มีเลยนะครับ หาไม่เจอเลย ในชุดที่เขาให้มาก็ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนปืนก็ คง ไม่รู้ combo อะไร ไม่รู้ปืนมี combo ไหมถ้ามีผมจะทำคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่ามันรูดการ์ดมันอ่านอยู่นะ ว่าอะไรเป็นอะไร แต่ว่าไม่รู้ว่าถ้ารูดใบสองสามใบแล้วเป็นใบที่ถูกต้องมันจะ run combo อะไรเป็นเสียงแปลกๆไหมนะครับ ก็เอาไว้ติดตามรอดูในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณนะครับ ฝาก subscribe ด้วยนะครับ
Complete.